สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปายจะมาทำคลิปแนว soft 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 spoken นะคะ เรื่องมันเรียกว่าแรงบันดาลใจดีกว่านะคะ ที่มาทำคลิปนี้เนี่ยก็เพราะว่า เมื่อตอนเช้าปายทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ ซึ่งเป็นงานที่ปายต้องพากย์เสียง แล้วทีนี้ปายก็ใช้เสียงพูดปกติพากย์แบบนี้เลยค่ะ แล้วปายก็ได้รู้ว่า เฮ้ย คือเสียงพูดธรรมดาธรรมดานี่แหละ ของเรามัน มันแบบ เฮ้ย มันก็แบบ relaxing มากๆเลยนะ แต่เราไม่ค่อยทำเลย แต่ก่อนปายจะทำเสียง soft spoken เยอะใช่ไหมคะ แต่ว่า soft spoken ที่ปายทำส่วนใหญ่มันก็เป็นแนวแบบว่าที่ปายจะพยายามพูดให้แบบเบาๆ ให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย แต่ว่าในคลิปนี้ปายอยากจะพูดธรรมดาธรรมดาปกติเลยค่ะ ด้วยเพสปกติด้วยความเร็วปกติด้วย อารมณ์เหมือนแบบมาพูดคุยเล่นอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นไปขอจัดผมนิดนึงนะคะ เนี่ยแหละค่ะ อารมณ์พูดคุยเล่นที่ปายบอกนะคะ อยากจะแบบอยากจะทำอะไรก็ทำอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ปายรู้สึกว่าถ้ามาพูดเฉยๆมันจะน่าเบื่อนะคะ ก็เลยหยิบเอาหนังสือเล่มนี้มา tapping ด้วยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็จะผ่อนคลายไปกับคลิปธรรมดาธรรมดาคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็มาพูดคุยเรื่องทั่วๆไปกันก่อนเลยนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยไปจะว่าว่างก็ว่าง จะว่าไม่ว่างก็ไม่ว่างนะคะ จริงๆก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น ก็มีกิจกรรมมีงานต้องทำส่ง ไม่ใช่บ้างแล้วนะคะ พอได้มานึกถึงตอนนี้ก็คือมีโปรเจกต์หลายๆอย่างที่ปายต้องทำส่งอาจารย์ ปายเองก็ใกล้จะเรียนจบแล้ว ปีหน้าก็จบแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโปรเจกต์ประมาณสามอย่าง สองอย่างสิ ใช่ไหมไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็มีงานอะไรอย่างนี้ที่ต้องทำส่งเพื่อที่จะจบนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นงานระยะยาวที่น่าจะต้องส่งประมาณเทอมหน้า ก็คือปีสี่เทอมหนึ่ง แล้วก็ปีสี่เทอมสองไปก็ต้องไปฝึกงานค่ะ อืม พอมานึกถึงแบบนี้แล้วเนี่ยก็มันยังมีงานหนึ่งค่ะ ที่ปายยังไม่เริ่มเลย ทุกคนจะว่าปายไหมเนี่ย คือปายยังไม่เริ่มจริงๆ อาจจะแบบมีแบบคิดๆไว้บ้างค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มลงมือทำแบบจริงจัง เหตุผลเพราะว่าช่วงนี้ปายทำอย่างอื่นอยู่ค่ะ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัย แต่ว่าเป็นสิ่งที่ปายอยากทำนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือทำเพลงนั่นเองค่ะ บางคนที่ได้ดูคลิปอื่นๆของปายอาจจะรู้มาบ้างแล้ว เพราะว่าปายก็เคยพูดนะคะ ซึ่งตอนนี้ขั้นตอนของเพลงที่ปายกำลังทำอยู่ก็เรียกว่าเสร็จไปประมาณเกือบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ปายมีเรื่องตลกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยค่ะ คือปายอยากจะเล่าเรื่องการทำเพลงเพลงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สนุกมากๆ แล้วก็ปายได้เรียนรู้เยอะมากๆเลยในการทำเพลงเพลงนี้ค่ะ คือปายอะเรียนเอกดนตรี แล้วโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ปายจะต้องทำก็คือเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่จะต้องส่งให้กับทางมหาลัยด้วยค่ะ มันจะเป็นเพลงที่ชี้วัดตัวจบของเรานะคะ แต่ว่าเพลงที่ปายกำลังทำเองอยู่ช่วงนี้ อันนี้จะไม่เกี่ยวกับมหาลัยค่ะ เป็นเพลงที่ปายอยากปล่อยส่วนตัว เป็นเพลงแนวน่ารักน่ารัก ฟังสบายๆ ฟังง่ายๆ มี เอ็ม วี นะคะ ก็เรื่องตลกที่ปายจะเล่าก็คือว่า พูดแล้วมันก็ตลกมากเลยนะคะ คือปายอ่ะ อาจจะทำหลายๆอย่างเสร็จภายในเดือนนี้แล้วนะคะ แล้วก็ อาจจะมีทำอีกนิดหน่อยในเดือนหน้า จริงๆอ่ะเพลงมันน่าจะสามารถปล่อยได้ในเดือนหน้าเลยค่ะ แต่ว่า ปายเลือกที่จะปล่อยเดือน กรกฎาคมค่ะ เหตุผลเพราะว่าปายไปดูดวงมา แป๊บนึงนะ คือเรื่องดวงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบเชื่อกันส่วนบุคคลใช่ไหมคะ ปายก็ไม่ได้แบบว่าเป็นสายดูดวงสายมูอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเขาบอกว่า ถ้าจะปล่อยให้ปล่อยหลังสองกรกฎาคม ปายก็รู้สึกว่า อืม มันก็ไม่เสียหายที่จะเชื่อเขา เพราะว่ามันก็ไม่นานใช่ไหมคะ แต่ว่า แต่ว่าจริงๆอะปายเป็นคนที่ขี้ใจร้อนนะคะ เวลาที่ปายทำอะไรเสร็จแล้ว หรือว่าทำไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปายอยากทำรีบทำให้เสร็จ แล้วก็ รีบปล่อย สมมติว่าเพลงมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปายก็อยากจะรีบปล่อย เป็นคนใจร้อนมากๆเลยค่ะ แป๊บนึง อยู่ดีๆก็รู้สึก อยากทำเสียงเปิดหนังสือ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ มี คนถามไปว่า passion หรือว่า priority ของปายคืออะไร priority เนี่ยมันแปลว่าสิ่งที่สำคัญ สำหรับตัวเราอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับปายนะตอนนี้เลย ปายไม่รู้นะคะว่าจะมีใครแบบว่า เออรู้สึกกังวลบ้างไหม อย่างเช่นว่า ปายทำเพลงแล้วปายจะลืมช่อง ASMR หรือเปล่า ซึ่งปายอยากจะบอกทุกคนว่าปายไม่มีทางลืมอะไรที่ปาย รักแล้วก็แบบ enjoy ที่จะทำอย่างเช่นช่อง ASMR นะคะ ณ ตอนนี้ปาย สำหรับปายแล้ว priority ของปายก็คือ ช่อง ASMR มาเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะว่าปายเองก็ แฮปปี้แล้วก็มีความสุขที่ ได้ทำมากๆเลย ปายรู้สึกว่า ที่ผ่านมามีหลายๆคอมเมนต์ได้ บอกเล่าว่า ชอบช่อง ASMR ของปายยังไงนะคะ อย่างเช่นว่ามันช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น มันช่วยให้ รู้สึก มันช่วยให้รู้สึกเครียดน้อยลง รู้สึกทำให้ผ่อนคลาย ฟังตอนจะนอนหรือว่า ตอนอ่านหนังสืออะไรแบบนี้นะคะ ปายรู้สึกว่า การได้ทำอะไรที่ทำให้ทุกคนได้ แฮปปี้ ได้รู้สึกผ่อนคลาย ได้คลายเครียดนะคะ ปายมีความสุขมากๆที่ได้ทำให้ค่ะ ถึงแม้ว่าบางทีมันจะยากมากๆในการทำคลิป นะคะ บางครั้งเนี่ยมันมีอุปสรรค เยอะมากๆเลยค่ะ ที่ทุกคนจะแบบ จินตนาการไม่ถึงเลยนะคะ อย่างเช่นว่า ปายกำลังถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็ เราก็มีเสียงรถแบบ พื้นดังมากๆเลยแทรกขึ้นมา หรือว่าเสียงก่อสร้าง หรือว่าเสียงคนทำของหล่นอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีมันอาจจะเป็นเสียงรบกวนอย่างเช่น เสียงของปายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า สุดท้ายแล้ว ก็ดีใจที่ทุกๆครั้งได้ทำคลิปออกไปค่ะ มาสู่เรื่องเพลงต่อนะคะ ปายอยากจะเล่า process การทำที่แบบ สนุกมากๆให้ทุกคนฟัง เผื่อว่า มันจะเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็ แฮปปี้ที่จะได้ฟังค่ะ ก็ ในการทำเพลงครั้งนี้ปายรู้สึกว่า ปายได้เรียนรู้อะไรเยอะมากๆเลย รู้สึกว่าในตอนแรกตอนที่เริ่มทำเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะมีความเครียดความกังวลต่างๆ ว่าทำแล้วมันจะคุ้มค่าไหม แต่ว่าตอนนี้ปายรู้สึกแล้วว่า มันคุ้มค่ามากๆ ถึงแม้ว่าเพลงยัง จะไม่ได้ปล่อยไปเลยนะคะ ยังไม่ได้รับ feedback หรือว่าใดๆอะไรกลับมาเลย แต่ สิ่งที่คุ้มค่านะตอนนี้มันไม่ใช่ feedback แต่ว่า มันคือประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างที่ ปายได้เรียนรู้จากการได้เริ่มทำ แล้วก็ลงมือทำ ตอนที่ปายยังไม่ได้ทำเนี่ย ปายได้รับคำปรึกษาบอกว่า วิธีที่ดีที่สุดก็คือลงมือทำ แล้วมันก็คือเรื่องจริงมากๆค่ะ ปายได้ทำอะไรผิดพลาดหลายอย่าง ผิดพลาดที่ถึงขั้นต้องเสียเงินในการผิดพลาด และเพื่อแก้ไขด้วยค่ะ แต่ว่าปายรู้สึกว่าเนี่ยเราได้รู้แล้วว่าทำอย่างนี้มันไม่ work นะ ครั้งหน้า เราก็จะได้ไม่ผิดพลาดแบบนี้อีก มันเป็นประสบการณ์ที่ ที่แบบหาไม่ได้ง่ายๆอะค่ะ อืม แล้วก็ไปได้ทำอะไรสนุกหลายๆอย่าง อย่างเช่น ได้ลองไปอัดเพลงคนเดียวค่ะ ไปห้องอัดเสียงครั้งแรกเนี่ย ไปตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าไม่เคยเลยที่จะไปโดยที่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ไม่มีใครบอกว่าเราต้องทำยังไง เราต้องส่งเพลงไปให้เขาก่อนไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปก็ไปโดยที่มีเพื่อนไปคนนึงไปด้วย พูดตรงๆเลยไปพาเพื่อนไปเพราะว่าแค่อยากให้เพื่อนไปให้กำลังใจ เพราะว่าไปกลัวมากๆ แล้วก็เครียดกลัวว่าเราร้องออกไปแล้วมันจะดีอย่างที่เราคาดหวังไหม ตอนนี้เพลงมันก็เสร็จออกมาเป็นไฟล์แล้วนะคะ ถามว่ามันถึง standard ที่เราคาดหวังไหม ก็ไม่นะคะ แต่ว่ามันดีค่ะ มันดี แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ high standard ขนาดที่ว่าแบบโอ้เป็นเพลงอันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างนี้ แต่ว่า แต่ปายคิดว่าแค่นี้มันก็ดีมากๆแล้วสำหรับการที่เราได้เริ่มลงมือทำโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยค่ะ โอเคค่ะ ปายว่าเราควรที่จะจบเรื่องเพลงนะคะ แล้วก็ไปต่อ ถ้าอย่างนั้นต่อไปเรามาคุยกันเรื่องอาหารที่ชอบแล้วกันค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปสบายๆนะคะ อาหารที่ปายชอบคือชานมไข่มุก แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินแล้วนะคะ เพราะว่ามันควอรันทีนกักตัวมีโควิดใช่ไหม ก็ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกนะคะ ไม่ค่อยได้ไปซื้อชานมไข่มุกเลย จะสั่ง Delivery มามันก็แพงเกินไป มันไม่คุ้ม บางทีแค่จะเดินออกไปข้างนอกไปยังกลัวโควิดเลยค่ะทุกคน ส่วนมากก็ใช้เวลาอยู่ในห้องแล้วก็สั่งพวก เซเว่น Delivery ถ้าจะสั่ง Delivery ก็คือจะสั่งมาเป็นแบบข้าวเลยให้มันคุ้มกับค่าส่งอะไรอย่างนี้ค่ะ บางทีร้านที่เราชอบเนี่ย มันก็คิดค่าส่งใช่ไหม จะไปซื้อร้านที่แบบส่งฟรี บางร้านก็ไม่แน่ใจว่ามันจะอร่อยหรือว่าปริมาณมันจะโอเคกับการกินของเราไหมค่ะ แต่ว่าปายเป็นคนที่กินเยอะ กินจุมาก เวลาสั่งข้าวทีนึงปายจะสั่งมาสอง สองจานค่ะ ซึ่งหลังๆมานี้ ไม่ใช่หลังๆมานี้สิ เพิ่งจะมา สองสาม วันนี้แหละ ที่ปายรู้สึกว่าปายจะพยายามสั่งแค่หนึ่งจานเท่านั้น เพื่อที่ปายจะได้ประหยัดตังค์ด้วย อีกอย่างปายก็ไม่รู้ว่าจะกินทำไมเยอะแยะนะคะ กินเยอะมากๆเลย แล้วบางทีคืออิ่มแล้วแต่ก็ยังกินอีก มันไม่ใช่ว่าปายกลัวอ้วนนะคะ แต่ว่าปายรู้สึกว่ามันเปลืองตังค์มากๆเลย ถ้าเรากินอย่างนี้ทุกวัน แล้วคืออาหาร Delivery คือมันแพง คือแบบบางทีเป็นแบบ เก้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สั่งมาสองจานก็สองร้อยแล้ว นี่คือแค่ข้าวยังไม่รวมน้ำ คือมันเยอะมากจริงๆนะคะ นั่นแหละ แล้วก็อย่างที่ปายเคยโพสต์ไปนะคะ เรื่องที่แบบว่าเศรษฐกิจหรือว่าช่วงนี้มันไม่ดีใช่ไหมคะ ปายเชื่อว่ามีหลายๆคนที่กำลังลำบากนะคะ ปายอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย ปายก็คงทำอะไรมากไปกว่าเป็นกำลังใจให้ไม่ได้ แต่ว่าปายเป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ แล้วก็ขอให้เราผ่านช่วงเวลาที่มันลำบากมากๆนี้ไปด้วยกัน ในปีหน้ามันจะต้องดีกว่านี้แน่ๆค่ะ อยากให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็อดทนไว้นะคะ เราจะผ่านมันไปได้แน่นอนค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือว่าช่องของปายเนี่ยแตะ สองพัน ผู้ติดตาม subscribers แล้วนะคะ จริงๆก็แตะมานานแล้วด้วย <laughs> ตอนนี้ก็เกือบจะ สองพันห้าร้อย แล้วนะคะ แต่ว่าปายไม่ได้โพสต์หรือว่าไม่ได้พูดขอบคุณเลยที่ช่องแตะผู้ติดตาม สองพัน คนแล้ว <laughs> ทั้งๆที่ตอนที่มันแตะ หนึ่งพัน คนไปก็ได้ขอบคุณได้ทำ คิว แอนด์ เอ อืม งั้นใช้เวลาตอนนี้ขอบคุณเลยแล้วกันนะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกัน มันก็ไม่มีคำไหนที่ดีไปกว่าคำว่าขอบคุณนะคะ แล้วก็ ไปจะพยายามทำคลิปที่ดี ที่ทำให้ทุกคน enjoy แล้วก็ผ่อนคลายมาให้ทุกคนดูค่ะ อืม แล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้ทำช่อง ASMR แบบนี้ มันเป็นการได้เจอกับคนที่ชอบอะไรที่เหมือนกับเรา แล้วก็คนที่มันเป็น community ที่ positive มากๆ มันทำให้ปาย happy มากๆที่ได้ทำคลิปเหล่านี้ให้ทุกคนดูค่ะ อืม นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็เรามาพูดถึง plan ในอนาคตของช่องของปายดีไหมคะ จริงๆแล้วอะปายไม่มี plan อะไรเลย <laughs> นอกจากว่าปายอยากจะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆค่ะ มันก็แค่นี้เลยจริงๆ อยากจะทำคลิปต่างๆ ให้มันหลากหลายมากขึ้น อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ก่อนหน้านี้ปายจะมีไมค์ Blue Yeti ใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ปายมีตัวนี้แล้ว Zoom นะคะ ก็คิดว่าด้วยไมค์ Zoom ตัวนี้มันทำให้ปายได้ทำคลิปหลากหลายมากขึ้น อย่างเช่น คลิป ear cleaning อะไรอย่างนี้ หรือว่าคลิปที่มันจะเป็นหูซ้าย หูขวา ตอนนี้ข้างไหนก็ไม่รู้ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ แล้วก็ แล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดว่าปายมี subscribers เยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ ปายอาจจะซื้อไมค์ใหม่เพิ่ม เพราะว่าถ้ามี subscribers เพิ่มขึ้นมากๆกว่านี้ใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีรายได้เข้ามามากกว่านี้ ที่ทำให้ปายสามารถซื้ออุปกรณ์เพิ่มขึ้นได้ค่ะ แล้วก็จริงๆปายอ่ะ นี่ อันนี้คือผนังนะคะ ปายอ่ะคิดว่าปายอยากจะติด wallpaper เพื่อที่จะทำให้ทุกคนสบายตามากขึ้น หรือว่า wallpaper ที่มันเหมาะกับ role play ที่ปายทำ ซึ่งปายเป็นคนทำ role play ไม่เยอะเท่าไหร่เลยค่ะ เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลย แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าคลิป role play มันค่อนข้างยากที่จะทำ แต่ปายก็จะพยายามทำนะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ปายคิดว่าคลิปในวันนี้ก็คงจะแค่นี้ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยที่เข้ามาดู แล้วก็หวังจะว่าหวังว่าจะมีวันที่ดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะคะ